ค่ะ จานเบลอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาผัดบล็อกโคลี่ ผัดบล็อกโคลี่ใส่หมู อันนี้น่าจะเป็นสันคอหมูเนาะ ผัดบล็อกโคลี่ แล้วก็มีแครอท อันนี้ย่าหั่นและล้างเรียบร้อยแล้วนะ ล้างแล้วก็มาหั่น พริกกระเทียม ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว รสดี น้ำตาลทราย ทุกอย่างย่าก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปชมขั้นตอนการผัดได้เลยค่ะ
น้ำมันน้ำมันแล้วก็เทียม ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส หรือว่ารสดี ไม่ใช่ซอสปรุงรส รสดี ซีอิ๊วขาว เติมน้ำนิดหน่อย สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ผัดแคเอ้ย ผัดบล็อกโคลี่ใส่เนื้อหมู
เสร็จแล้วจ้า ผัดบรอกโคลีใส่หมู ง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ อาหาร ง่ายๆแต่อร่อยมีประโยชน์นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยโดนกระทะ จานเบลอเลย อืม หนึ่งจานใหญ่